ตอนนี้ผมอยู่ที่ ฟาร์มนะครับคุณเป๊ะนะครับผมมีไม้แคคตัสนะครับผมแล้วก็ชวนชมมากมายนะครับหลายสายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม ก็จะพาเดินชมนะครับ นี่ขนาดยังไม่ใช่ฟาร์มใหญ่นะครับผม ครับถามเจ้าของฟาร์มนะครับบอกว่า ยังไม่ได้เปิดนะเพจด้วยนะครับเพราะว่ากลัวแบบว่ามีออเดอร์มาเยอะๆจะมีให้ไม่เพียงพอนะครับ ตัวเล็กๆน่ารักมากๆเลยนะครับมีหลายสายพันธุ์นะครับผมเองก็ไม่รู้จักนะครับแล้วก็ไม่สันทัดกับแคคตัสนะครับแต่ว่าจะมาพา ครับพี่ๆน้องๆนะครับท่านผู้ชม FC หลายๆท่านนะครับ เผื่อผ่านมานะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มาเที่ยวทะเลน้ำจืดก็แวะมานะครับผม ที่ฟาร์มของคุณเป๊ะได้นะครับอยู่ตรงบ้านท่าข้ามนะครับผม มาจากวังม่วงนะครับถนนลำนาลายท่าหลวงนะครับ ครับก็จะ มาถึงตรงท่าข้ามนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับผม เลี้ยวซ้ายเข้ามาน่าจะประมาณ500 เมตรนะครับผมน่าจะประมาณ500 เมตร นี่ครับออกดอกด้วยนะท่านผู้ชม มีหลายสีนะครับนี่สีม่วงนะครับผม ครับถามคุณเป๊ะนะครับนี่คือเจ้าแอตโตนะครับผม สวยนะครับผมออกดอกเหลืองๆนะครับ
ที่สวนแล้วก็ไม้นำเข้าของ
ขาวสวยมากเลยครับผมนี่สีม่วงนะครับออกดอกนะครับ น่ารักนะครับ ท่านผู้ชมครับเขานี่คือ2 ปีนะครับต้นเล็กๆตะมุตะมิน่ารักนะครับผม ครับแต่ว่าถ้าเกิดแยกไวก็จะโตเร็วนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราแยกออกมาช้าดูเหมือนรากเขาจะหากินเนาะเบียดเบียดกันแต่ถ้าแยกออกมาอย่างนี้ก็จะดูโตเร็วกว่านะครับผมคุณเป๊ะบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยเก่งนะทางด้านแคคตัสนะครับแต่ว่าอยากจะให้ท่านผู้ชม ผ่านมานะครับ มาเที่ยวชมได้นะครับผม แล้วก็เลือกซื้อนะครับเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ที่ท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ถ่ายให้ชมนะครับผม
อยู่แค่แดงอุดมทรัพย์
อ๋อครับก็มีชวนชมนะครับสวยๆนะครับมีหลายสีแต่ว่าช่วงนี้เขาร่วงนะครับท่านผู้ชม โอเค ครับท่านผู้ชมที่สอบถามเส้นทางนะครับ มาไม่ถูกนะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามเส้นทางได้นะครับผมของเจ้าของฟาร์มคุณเป๊ะนะครับผม 083 497 1105 นะครับ 083 971105 ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้จ๊ะเอ๋CHANNEL ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
Kick.